สวัสดีครับผมอยู่กับผม Nezerus นั่นเองนะครับผม ก็เนื่องในโอกาสที่ผมหายไปเนิ่นนานประมาณ 2 เดือน หรือ 3 เดือน ประมาณ 2 เดือนกว่าๆได้เลยนะครับผม ด้วยเพราะมันติดปัญหาหลายอย่างนะครับผมทำให้ไม่มีเวลานั่นเองนะ ตอนนี้ผม comeback แล้วนั่นเอง มาในวันนี้ก็ไม่รู้จะทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังหรือเปล่า แต่ว่าผมจะทำเต็มที่นะ ก็คือคลิปแกล้ง <laughs> นะครับผม เด็กข้างไข่ผมเองนะ เออ ก็อยากจะแกล้งมันสักหน่อยอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมต้องเบาๆนิดนึงนะ เพราะมันอยู่ไกลบ้านมากเลยนะ มันจะแบบซุ่มอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ ผมไม่ได้ซับผนังมันก็เลยแบบเสียงมัน <laughs> ไม่ได้เก็บเสียงขนาดนั้นนะครับ แผนอะไรทุกอย่างผมด้นสดหมดเลยนะ เออ นู่นนี่นั่นนู่นคือไม่ได้เซตไว้เลยนะ ยังไงก็ไปติดตามชมคลิปกันเลยครับผม เพราะว่าตอนนี้แทบไม่มีเวลาแล้วนะครับผม ไป เชี่ย ลืมไป ลืมกฎ เขาบอกว่าถ้าเกิดเล่าอะ จะโดนอาถรรพ์แบบจะได้ยินเสียงร้องไห้ของราตรีอะ แล้วก็จะได้ยินพวกแบบระนาด
มันก็คือเรื่องราวนะเล่าก่อนเถอะ
เออ พอเล่าเสร็จแล้วมันมีเสียงอะไร มันเป็นไปไม่ได้นะ ไปมึงลอง <laughs> ฟังดิ มันจะเป็นอย่างที่เรื่องเล่าหรือเปล่า ไอ้เหี้ยกูลืมกฎนี้
มันจะเป็นแบบร้องไห้
เออ แบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ ร้องไห้ เอ้ย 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 ว่าใช่เลยอ่ะ
ใช่อะไร อะไรเนี่ย บ้าจี้เลยเขาอะ
บ้าอะไร
เออ เชื่อที่เขาหลอกกัน
ไม่ใช่แล้ว